สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลง ที่ดินที่พาทุกท่านมาชมในวันนี้นะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่ เนื้อที่รวมทั้งหมด 110 ไร่เศษๆนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นส.4 จ มีเอกสารทั้งหมด 7 โฉนดนะครับ ตำแหน่งพิกัดของที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะแก้ว อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ราคาขายไร่ละ 140,000 บาทนะครับ ที่ดินอยู่ฝั่งถนนทั้งสองด้านนะครับ เป็นถนนผ่ากลาง สมัยก่อนที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงใหญ่แปลงเดียวกันนะครับ พอมีถนนตัดผ่าน ที่ดินก็เลยอยู่สองฝั่งของด้านถนนนะครับ ถนนฝั่งทางด้านนี้จะแยกมาจากถนนสุรนารายณ์ 205 เข้ามาประมาณ 12 กิโลนะครับ เข้าออกได้ 3 เส้นทาง อีกเส้นทางหนึ่งมาทางอำเภอสระโบสถ์นะครับ ประมาณ 18 กิโล ส่วนฝั่งทางด้านหลังของเรานะครับ จะมาทางถนนพหลโยธินหมายเลข 1นะครับ เข้ามาประมาณ 10 กิโล ที่ดินแปลงฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 38 ไร่เศษๆนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ แนวเขตแดนของแปลงที่ดินฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวที่ปลูกข้าวโพดอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นที่ดินของเราเป็นพื้นที่เปล่าๆนะครับ เป็นที่ว่างเปล่าอยู่ในตอนนี้ ด้านหน้าติดถนนนะครับ ประมาณ 200 กว่าเมตร ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะไปติดกับบ้านเพื่อนบ้านนะครับ ที่เรามองเห็นแท้งน้ำประปาอยู่ทางด้านหน้าขวามือของเรานะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำธุรกิจได้หลาย ๆ อย่างนะครับทำการเกษตรก็ดี หรือจะทำเป็นโคกหนองนาก็ดีนะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ฝั่งทางด้านรถกระบะก็จะมีโฉนดอยู่ทั้งหมด 6 โฉนดนะครับ ติดติดกันเลยนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยงามมากนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย อยู่ไม่ไกลจากตลาดอำเภอโคกสำโรงนะครับ ประมาณ 17 กิโล จังหวัดลพบุรี 55 กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 133 กิโลนะครับ ส่วนแหล่งท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ประมาณ 65 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงใหญ่แปลงสวยแปลงนี้ นัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ ส่วนหลักเขตแดนฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็จะประมาณเสาไฟเสาที่3นะครับ เป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ อยู่ติดกับอนามัยรักไทยนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่ติดถนนกว้างๆนะครับ หน้ากว้างๆทั้งสองฝั่งนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการที่อยากได้ที่ดินแปลงใหญ่นะครับ ทำคาเฟ่ก็ดีนะครับทำรีสอร์ทก็ดี หรือจะทำการเกษตรก็ดีนะครับ ท่านใดที่สนใจนัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ